รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ญี่ปุ่นหนาวมาก
อ๋อ เป็นวิดีโอเหรอ เชยจัง
อากาศดีดีเหมือนที่บ้านเลยค่ะบ้านบ้านที่สวิตอะไรประมาณเนี้ย
ตุรกี
เยอะไปเยอะไปเยอะไป ไม่หนาวค่ะกินติมได้อีก หนาวค่ะ